นี่คือรสพริกผง สวัสดีกองก่อน สวัสดีครับ แม่แหละสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับมื้อนี้สิมากินข้าวแลงกับนางเอกตอนค่ำๆครับผม กับข้าวก็มีอันนี้ คือ ปลาเนี่ยก็ <laughs> ปลายังก่อขึ้นไปยังก่อปลาเกล็ดแข็งบ่ ปลาเค็มเกล็ดแข็งกับปลารสนี่แหละครับปลารสมื้อนี้บ่าวกึมย่างเอา กับต้มผักต้มมะเขือ อันนี้ปลาหมึกครับซื้อมาให้ลูกสาวเป็นหางปลาหมึกพอดีมื้อนี้ไปตลาดมาก็เลยซื้อหางปลาหมึกมาย่างให้ลูกสาวอันนี้ไข่เจียวครับ ส่วนนี้ของหวาน ปลาร้าบ่ทันมี เพราะฉะนั้นบ่าวกึมสิปลาร้ามีของเก่าที่บ่าวกึมเฮ็ดขายว่านั้นครับเหลือก็เอาไว้กินเนาะครับเนาะบ่าวกึมสิปรุงไหมครับอ่ะเพิ่นแกะ บ่าวกึมสิตำปลาร้าไหมครับมื้อนี้นี่ครับ สิตำใส่อัน หมากสัง กะสัง หรือว่ามะสังเนาะครับเนาะอันนี้เป็นตัวผู้ครับ ไอ้พรหมักสังล้นอยู่ก็เลยสิมาตำใส่ปลาร้าพอดีครับผม มาเพิ่มสิใส่พริกผง ไม่ปรุงไม่ให้มันสิเผ็ดกว่าเก่าเนี่ยเนาะครับเนาะ ตกตักพริกผงก่อน เผ็ดหลายนางเอกจมอีก เฮ้ยเดี๋ยวแม่ ต้องอันผ้าออกสังก่อน ใส่พริกลงไปแล้ว แป้งนัวใส่ลงไปโหลดเอา มันก็แซ่บแหละครับแต่ว่า มาเติมปรุงใหม่เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ใหม่เนาะครับเนาะ ไม่ไง นี่ครับ
มันสุกอ่ะ
หมากสังกะสังหรือว่ามะสังเนาะครับเนาะ
เพาะ ออกแล้วเลย
พาลงรถ นี่ครับ หมากกะสังตำใส่ปลาแดกถือกันคักแซ่บ ขวดลงไปแล้วครับนี่เนื้อเพิ่น ทั้งในทั้งเนยนี่ละ ไม่ต้องใส่บักนาวครับ เริ่มละแกะ
มันสมอยู่แล้วเนาะ
มาตำร้ายนะครับตำแค่พอกินนี่ละพอเจาะนะแซ่บๆ นี่ขวดลงไปโหลด สมๆเสือค่อยแซ่บ สมัยเป็นเด็กหน่อยเบ้าคือมันไปโรงเรียนหมู่เพิ่นฮอไปญาติกันกินแซ่บๆครับกัดเปลือกมันแล้วก็ดูดจุ๊บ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  ปอกเปลือกก่อน เป็นเด็กหน่อยไม่มีหยังกินเนาะตะกี้สมัยตะกี้ ก็อยากลำบากเด็กหน่อยสมัยก่อนเนาะครับเนาะ
ตำปลา
ลองกินดู
โอ้ย
สวัสดี
สม
สมแซ่บ
เออ
มา ใช่เลยสด
สิได้เนื้อมัน
เอามาใกล้ๆนี่ล่ะ
เนื้อมัน
ปรุงไม่แซ่บๆ
พอบ่
จังหน่อยนึง พอ โอ้ยตกสับ ตกหน่อยนึง เรียบร้อยเป็นอย่างยัง เพราะว่าเราปรุงเครื่องแต่เก่า <laughs> อยู่แล้วนะครับเนาะอันนี้เพิ่มขึ้นมาแค่ก็คือบักสังซื่อๆมันสมๆแซ่บๆนะ ดูนะ นี่ครับ สุดยอดบ่ น้อยๆแข็งๆแซ่บๆ ตำปลาร้า ต้มผัก ปิ้งปลารสปิ้งปลาเค็ม ของหวานก็มี เอาเรียบร้อย มาเอาหน้าที่ ว่าตรงนี้ก่อน ไปละ เนียนที่เดียว มาติดข้าวเหนียวมาของหวานนี่ เอ้ยวางไก่แล้วสิเครียดอีกแล้วของหวานก็ได้เอา
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
อิ่มแล้วบ่ลูก
โอ้บ่เอาละ
อาบน้ำด้วยลูกอาบน้ำคนเก่งเด้อให้เอื้อยอาบน้ำให้เด้อ
อาบน้ำเร็ว เอาว่างไว้หันว่างไว้หัน
ไปลูกอาบน้ำเด้อมาหวัดดีกล่องก่อนเร็ว หวัดดีกล่องก่อนคนเก่งเด้ออีหลาปั้นหลานพร หวัดดีกล่องก่อนลูก โอ้ยหลาปั้นหลานพรได้เก่งเอาหวัดดีกล่องก่อนลูกพี่จ้า
สวัสดีค่ะ
เออหนูไปอาบน้ำก่อนเด้อบอกลูก
หนูไปอาบน้ำก่อน
บ๊ายบาย ไปโอ้เก่งไหมเก่งเก่ง มาครับมาบัดนี้สียาวครับผม
โอ้กินอัน ของหวานก่อนเข้ากัน
นางเอกก็กินบักมี่ก้อนแล้วปอกบักมี่ก็ได้ เพราะว่าจะเฝ้าเกี้ยมันสิบ่หิวเขาวะ
มันหิวเนาะ
อันนี้ปลารสครับผม
มันหวานนะ
ปลารสที่เบากึม เอามาเฮ็ดตากแห้งขายครับผมเอากินแน่ขายแน่ ตามภาษาละอันนี้ก็ผักเพิกครับ อันนั้นปลาหมึก มาเลยครับเด้อเดี๋ยวสิจิ้มจุปลาไหลเบิ่งก่อนแซ่บๆยั่วๆพี่น้องเข้ากัน
อือหือ
จดจานบ่ สุดยอดครับ
จานแห่งความเผ็ดนะสิ เผ็ด แบบนี้ ผมว่าจะใส่หลาย
ลูกเพชรแซ่บปะ
ว้า เผ็ดคักเลย
ลวกผักก็หลายอย่างหลายแนวอยู่ดอก บอกน้ำเต้าครับอันนี้ หวานดีครับ เอาน้ำลูกเอาน้ำเด้อ ปลาหมึก หางปลาหมึกว่าจันวะ มากินกับเพื่อนกิน ว่าจะเห็นมันนี่หรอวะ
บ่มีเลย
โดนๆไปเรื่อยนึง
บ่ค่อยมีหรอก
หางหมึกยักษ์ว่าจันวะ มันก็ไม่เลยลองมาโลกวนนะครับ
เห็นอย่างมันแซ่บอยู่นะ
กินนะ กินกันผักมี ที่ใบกินได้หลายเนี่ย มะเขือกินกันระบายดี มะเขือต้มครับ มะเขือมันมักกินผักขนาดนี้คำใหญ่ๆเลยกินโซ่พี่น้องเขา กินปลาร้า มุมคำใหญ่ครับมัน มาเลยครับเด้อ
แต่ว่าเผ็ดกินน้ำคักอยู่หรอก เผ็ดเลยโอ้ก็เป็นตำเผ็ด ว่าอย่าตำเผ็ดตำเผ็ดว่ะ
คนสอบอย่างที่มันจีดจาดเนาะ
ฮะเผ็ดบ่
ผมแซ่บใช่ไหมครับ ของเด็ดของดี เดี๋ยว ปลารส ปีกเอาก็แซ่บครับ อันนี้ให้นางเอก
โอ้
จับ มวมบรึบ
ได้
นี่ของบักกึมแซ่บๆครับ
มาข้ามเผ็ดแต่
เอาเผ็ดบลาเอาสิตัว นางเอกกินไม่ค่อยเผ็ดแต่บักกึมมักกินเผ็ดครับ
โอ้ เผ็ดโพด
นี่ครับ
เผ็ดหลายแสบคอ
มาน้องหลงงามยัง แล้วมาออกกล้องพนะฟังเกงเราว่าเอา แบบมาเขาหรอก เขาปลูกออกกล้องพอไปไหนเลย กินได้ว่าพักอ่ะ
ทำใจก่อนเนอะ เผ็ด
แบบ คือกัน ตำปลาใส่หมากกะสังครับ คือกันขนาด
มังคุด คุณหญิงกุด คุณหญิงกูด
คุณหญิงกูดเหรอ
เออคุณหญิงกูดเลย คุณหญิงประจำซอย
ร้านนี้เรื่องน้ำเต่า
10บาท
เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะก็
10 บาท ผักกับ10 บาทแต่มันนี้บ่ค่อยมันนี้มา เป็นเราอัน มองมองง่ายมอง
ว่าเปิดเด้อ ว่าเปิดเด้อ
ง่ายมอง
ห้องใช้ร้านครับ เปิดบลูทูธด้านร้านเปิดเพลง อิ่มบักมี่มั่งกินข้าวคือบ่ค่อยแซ่บมื้อนี้ บ่ว่าจะพอกินของหวานก่อนวะ
หิว มันหวานดีเนาะ แล้วเอาเลย ลืมก็ มันก็เผ็ดดีจังเลย
โอ้เออบ่มีแววมีแววเลยบ่
อืม
อยู่
อืมอืม อืม มัน21แห้งมาตายใช่ไหมคะ เงินหน่อย21แรง
ปลารสแซ่บแซ่บ ผู้ใดอยากกินปิ้งปลารสทอดปลารสข้าวเหนียวนอนสั่งซื้อบ่าวกึ่มเด้อ
ปลาดุกอ่ะ
ถือโอกาสขายของพร้อมฮะ
นี่นะ ปลาดุกอ่ะ
อืม ว่าดอกต้นหอมอยู่นะวะ ใส่เว้ย
เรากองมาตอนคืน
ว่าได้ชื่อ ต้นหอมมาขั้นสม
ไม่ค่อยเห็นเลย
ไม่ได้กินโดนเนี่ยจะมาแพงนะ
มาเท่าไหร่ มาแพงเลย
แพงพังนั่น
ไม่ได้ถาม มันอยู่แล้วไง เอาซื้อแต่เอาแต่ต้นหอม เราเห็นมาขายกำละ10 บาทได้หลายดิ
มันเฮ็ดอย่างแซ่บกว่า
ฮะ
ซื้อเอาหางกับมันสูมันหยัง
ฮะ บ่แม่น เอาแต่ต้นหอมนี่นะ เอาแต่ต้นหอมเนี่ยมา คั้นส้ม
นี่มันกลับเนาะไปพ่อ
ฮะ
คำ
กำใหญ่เนี่ย หัวใหญ่ๆหัวเอา บ่ต้องเอาหัว
ล้างอาบน้ำไปน้องยังลูก
ใหญ่หัวใหญ่บ่
อ้าว
โอ้เนียนแท้เนาะ
ถอดขาเลยบ่อาบน้ำได้ให้น้องไม่เอาออกมานี่นะ
อาบน้ำเด้อ
เอาไปให้
อาบน้ำเร็ว
ไม่เป็นไรคนเดียวไป กินไหมเนาะ
กินอาหารหวานก่อน
บ้านไม่ฟัง ขอบคุณที่รับชมนะครับด้วยอย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึมนะครับกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อพลาด ทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยังไม่ยิ้มหรอกกินต่อก่อน ลูกเข้าห้องนี่ใจเย็น โคกคันบอกไปโคกคันมึงห้องนี่ช่อง
ก็คือ
ห้องนี่เสาไฟ
โอ้อ่อนหน่อยเป็นสร้างบ่
โคกกระเดามั้ง